สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมพอยอดวร 99 ก็ที่พา FC ทุกท่านนะครับ ไปฟังการสนทนา ระหว่างนนทิยาพารวยกับแม่บัวนะครับ เพราะแม่บัวเพิ่นมีเลขเด็ดเข้ามาหานนทิยาที่มีการโทรบอกกันนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับนนทิยาพารวยก็ยังได้แบ่งปันข้อมูลมาให้นะครับก็ขอบใจหลายๆครับที่แบ่งปันข้อมูลมาให้ FC ได้เห็นได้ฟังนำกันนะครับ ตามผมไปฟังนำกันนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่เป็นยังไงค่ะสำบายดีบ่
สำบายดีจ้าสำบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
ค่ะ เลขสำนักสงฆ์นี่เพิ่นบ่มีโค้งสุดท้ายบ่แม่
บ่มีโค้งสุดท้ายจ้าให้เท่านั้นล่ะ
โค้งเดียวจบ
เออโค้งเดียวจบ
มื้อนี้หนูได้ยินข่าวว่าแม่มีแนวทางบ่ค่ะ
จ้ามีแนวทางของแม่เองเลยล่ะจ้า
ของ
เออ
ตอนนี้มีสายเข้าอยู่บ่ค่ะ
<laughs> พักเถอะมันเมื่อมันไม่ค่อยแล้วในนอน
อันแล้วคันหนูว่าคันเอาเบอร์โทรลงสิเป็นจังซั่นล่ะค่ะจะบ่เป็นส่วนตัว
เออเออพอเป็นหยังพอเป็นหยังดอก
แนวทางของแม่บัวนี่เป็นเลขสูตรแม่นบ่ค่ะ
จ้าเป็นเลขสูตรจ้า
แยกบนแยกล่างบ่หลายคู่แม่นบ่ค่ะแม่
แมน
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เลขสามตัวกับ735
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวข้างบนก้อนมันบ่ค่ะ
จ้า
ข้างบน735ค่ะ
เลขแล้วก็เลขสองตัวกับมี35
35
75
75
73
73ค่ะ
อันนี้เลขบนเด้อ
ค่ะ เราก็จะ
บัดนี้เลขล่างเลขล่างได้บัดนี้
ค่ะเดี๋ยวแม่เลขล่าง ค่ะพร้อมแล้วค่ะเลขล่าง
60
60ค่ะ
เลขแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ02
02ข้างล่าง60กับ02เน้นชุดใดค่ะแม่
เน้นทั้งสองอ่ะล่ะทั้ง60ทั้ง02เลข60เนี่ยแม่นแม่คอยอยู่อันจังหวัดอันอะไรหยังบึงกาฬเพิ่นให้มาเพิ่นว่าเพิ่นมักหลายก็เลยลงให้เพิ่นนำ
ค่ะ
เออเลขแต่ว่าแม่มัก02เด้อ
อ๋อแม่มักแม่ชอบ02
เออเลขบนก็มัก75
ข้างบนนี้ ข้างบนเป็น735แต่ว่าแม่ชอบ75
จ้า แม่น อันแม่สิว่าสู่ฟัง แม่ไปซื้อแล้วเมื่อวานนี่ก็เลยเสียงฝัน ก็เลยเสียงฝันเสียงแล้วว่าฝันว่าได้อีกระปูหลายหลายไปขุดกระปูได้ตั้งว่าเอา ผ้าแห้งพุ่นน่ะถุงใหญ่ๆพุ่นน่ะไปใส่เต็มอยู่มีแต่กระปูเต็มอยู่ก็เลยฝันดีโอ้ยลงให้ FC ก็น่าหามาถือกันดอก
แม่ซื้อชุดใดค่ะแม่
ชุดนี้แล้ว
ซื้อแยกบนแยกล่างยังสิบ่ค่ะ
เออซื้อแยกบนแยกล่างจังซั่นแหละ
อ๋อเจ็ดมักสุดๆคือ75ข้างบนนี่เป็น735
แม่นกับ
35 75 73ข้างล่างนี่เป็น60กับ02แยกบนแยกล่าง
กลับน้ำแน่ล่ะ
อ๋อไปกลับ กลับด้วย กลับบนล่าง นี่ซ้ำนี่เป็นบ่ค่ะแม่
เออไม่เท่านั้นแหละ
ข้างบน
ขอให้ FC มันๆเฮงๆปังๆเด้อเอาอัน เบอร์โทรศัพท์แม่ลงอีกแน่เอามันสุดๆไปเลยแบ่งเบาภาระ
เอาค่ะเบอร์โทรว่ามาเลยค่ะ
081
081
940
940
5เอ้ย940แล้วก็9590
9590
เออ 0819409590
0819409590เบอร์โทรของแม่บัวสำหรับข้างบนแม่บัวให้735
จ้า
35 75 73เน้นที่75แม่ชอบส่วนตัวคือ75สำหรับข้างล่างนี่ให้60 02แม่ชอบส่วนตัวของแม่คือ02ทั้งหมดทั้งมวลนี่กลับบนล่าง นะคะนนทิยาขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก FC นะคะงวดนี้ก็ขอให้
จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของแม่บัวนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นการ โทร ระหว่างนนทิยาพารวยกับแม่บัวนะครับ เพราะแม่บัวเนี่ยเรามี เลขเด็ดๆมาให้นะครับเพราะว่าเขามาหลายงวดแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากให้นนทิยา ลงช่องให้นะครับ ดังนั้นก็นนทิยาก็ยัง ได้แบ่งปัน ข้อมูลมาให้ ผมได้เห็นได้ทราบนำกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็นนทิยาก็ ส่วนมากก็มีการโทรสัมภาษณ์กันนะครับ ก็บ่ค่อยได้ไปนะครับ เพราะว่าใกล้เลขออกก็ได้ก็ยิ่งมีการ คนโทรมาหลายนะครับ ดังนั้น นนทิยาก็จะได้ปั่นข้อมูล แบ่งปันข้อมูลมาให้ ผมได้รับ ฟังนำนะครับ นั่นก็ขอขอบใจนะครับนนทิยาพารวยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูล มาให้นะครับ ได้ลงเป็นคลิปนะครับ ก็ ขอบใจหลายๆนะครับ ดังนั้น ผม ก็สิขอยุติในการลงคลิป แต่เพียงส่ำนี้นะครับ แต่พบกันอีกนะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ